ครับผมอ่ะตอนนี้เรามากันถึงกระแสโฆษณาในเกม Super Bowl ที่เขาบอกว่ามัน Super Bowl ไม่ Super Bowl Super Bowl ที่มันแพงแสนแพงนะครับ แต่ว่าโฆษณาในครั้งนี้ส่วนใหญ่แล้วประทับใจคนดูเป็นอย่างมากครับ อ่ะนะครับนอกจากแบรนด์ต่างๆ จะทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเพื่อซื้อเวลา
แดนหยิบมาได้ดีนะครับ แต่ว่ามาพลาดครับทอมเบรดี้
นะครับที่ฉายโฆษณาโปรโมทสินค้าของตัวเองใน
โดนเจเรมี่เลน intercept ครับ
Super Bowl แล้วนะครับ ตัวโฆษณาในแบรนด์ต่างๆ ก็เรียกว่าประทับใจไม่น้อยไปกว่าเงินที่ทุ่มไปเลยครับ โดยอาดัมชักเกอร์นะครับที่เป็นประธานบริษัท Ogilvy and Mather ในนิวยอร์กก็เผยว่า แบรนด์สินค้าในปีนี้นะครับพร้อมใจการเล็งเห็นถึงความมีมนุษยธรรม ความดีงามของมนุษย์เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าช่วงนี้จะมีข่าวสะเทือนใจหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมือง หรือว่าเรื่องภัยการก่อการร้ายในประเทศต่างๆครับ เรามาเริ่มกันที่ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดสำหรับผู้ชายของบริษัท Unilever นะครับที่ถ่ายทอดความรักที่พ่อมีต่อลูก และความรักที่ลูกมีต่อพ่อสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นอย่างมากครับ และถือเป็นโฆษณาที่เหมาะสำหรับการแสดงความรักให้กับพ่อในวันพ่อมากที่สุดนะครับ เช่นเดียวกับโฆษณารถยนต์แบรนด์ดัง สอง แบรนด์ที่ยกย่องความรักของพ่อที่มีต่อลูกเช่นเดียวกันนะครับในขณะที่โฆษณาของแบรนด์อาหารฟาสต์ฟู้ดชื่อดังอย่าง Gemek นะครับก็ส่งเสริมการขายด้วยการแสดงความรักการบอกรักของแม่ที่มีต่อลูก และก็มีต่อคนในครอบครัว และสามารถนำความรักเหล่านั้นมาจ่ายแทนเงินสำหรับอาหารได้ครับ ยังมีโฆษณาที่ประทับใจอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาลูกสุนัขหลงทางที่ได้รับการช่วยเหลือจากกลุ่มม้าเพื่อนซีของแบรนด์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชื่อดัง เช่นเดียวกับแบรนด์สำหรับผู้หญิงนะครับที่มากับแคมเปญ Like a Girl นะครับแสดงถึงความเข้มแข็งเออเข้มแข็งของผู้หญิงขอโทษนะครับอ่ะตอนนี้มีเรื่องดีๆกันไปเยอะละ ตอนนี้มากันถึงเรื่องของโฆษณาที่เขาบอกว่าไม่เหมาะสมกันบ้างนะครับ กับโฆษณา Make Safe Happen เป็นแคมเปญรณรงค์
I'll never learn to ride a bike.
Safety First ในบ้านนะครับ ที่เล่าเรื่องของชีวิตของชายเด็กชายคนหนึ่งที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
Or get cooties.
และไม่ สามารถทำความฝัน
I'll never learn to drive.
ในอนาคตให้กลายเป็นจริง ได้เพราะ
Or travel the world with my best friend.
ว่าเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ครับ
And I won't ever get married. I couldn't grow up.
น่าจะเป็น
บางทีมันอาจจะเศร้าไป
ถูกต้อง
เนาะ
ครับผม
อืมอ่ะ
ของเราก็เศร้าๆเยอะนะ
ใช่มันก็อันนี้แหละแต่ Super Bowl ไงสองร้อยแปดสิบล้านต่อนาที
แพงมากอะ
อืม ค่ะ
<laughs> ครับ
ไฮโซแฮปปี้นิ่งช่วงหน้าค่ะ
ครับ